แล้ว นี่สองคน ไม่ใช่ อ๋อ แล้วก็มา คนดูแลฟาร์ม
ไปนู่นค่ะผ่านหมู่บ้านนู้นค่ะมา ของเขาชีจันทร์ตามระวาง
เพราะว่าจากทางรถไฟไปรู้สึกมันจะประมาณ200 เมตรหรือเท่าไหร่300 เมตรนะฮะ
มันจะเสี่ยงนะ
ตรงที่เราเข้ามาตรงมีเป็นละเอียดก่อนนี่ แล้วที่จระเข้ขึ้นทางไหน
ขึ้นทางไหนไม่รู้ฮะ
ที่สุด
มันโผล่ตรงไหน
ขึ้นมาตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วที่เห็นอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนดูใน
แล้วตอนนี้เนี่ยตรงต้นยูคาครับ
เขาขุดเองแต่คลองเขาจะวนอ้อมที่เขา
อันนี้ที่ของเขาเอง
ใช่ครับ
แสดงว่าที่เข้าไปถึงพื้นที่แสดงโชว์ก็คือก็ขุดเข้าไป
ใช่ครับแล้วเวลามันมีปัญหามันจะอั้นตรงนั้นน้ำมันจะไม่ออกคลอง
ทำการตรวจสอบที่ว่าพบจระเข้ดูนะครับ ตอนนี้มีความคืบหน้าตรวจสอบแล้วจะดำเนินการยังไงต่อไป
ครับก็จากการตรวจสอบเนี่ยในเบื้องต้นนะครับก็ คาดว่าผู้ที่พบเห็นเนี่ยจะมีจระเข้อยู่2ตัวนะครับแล้วดำเนินการจับกลุ่มไม่ได้ มีการจับไปแล้ว1ตัวนะครับยังเหลือ คาดว่าเหลืออีก1ตัวนะครับคาดว่าจระเข้เนี่ยหลุดมาจากฟาร์มจระเข้ซึ่งปิดกิจการไปแล้วนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่าง อำเภอบางละมุงกับอำเภอสัตหีบนะครับแต่ก็ เราได้ประสานทาง เจ้าหน้าที่ประมงนะครับเพื่อ จะ จำกัดจระเข้ต่อไปนะครับพื้นที่ ผมได้ประสานเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอนะครับ หาวิธีการที่จะ ค้นหาจระเข้ ที่เหลืออีกตัวต่อไปครับ
เราจะมีการประชุมต่อไปหรือว่าไปวางแผนการต่อไปใช่ไหมครับ
นี่เดี๋ยวเราเชิญเจ้าหน้าที่ประมงเลยกำลังจะถึงอยู่แล้วนะกำลังจะถึงแล้วเดี๋ยวก็คงต้องใช้มาตรการอาจจะใช้วิธีการใช้เหยื่อล่อนะครับแล้วปิดทางน้ำ เพื่อไม่ให้จระเข้หลุดลอดออกไปนะครับตรงนี้เราก็จะใช้วิธีการตรงนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
จากการลงพื้นที่วันนี้ครับมีอุปสรรคไงบ้างครับในการค้นหาตัวจระเข้ที่ยังไม่เจอครับ
ก็พื้นที่เห็นเป็นนาบัวเนี่ยอยู่ประมาณพื้นที่คร่าวๆเนี่ยประมาณ20ไร่แล้วความลึก ของน้ำเนี่ยประมาณครึ่งเมตรมันก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่นะครับแต่ก็ต้องใช้วิธีถึงผมบอกตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าต้องใช้วิธีใช้เหยื่อล่อนะครับใช้เหยื่อล่อ เพื่อจะ ล่อมันขึ้นมาแล้วก็ทำการจับตัว
ในส่วนตรงนี้มีการติดต่อไปทางเจ้าของฟาร์มยังครับว่าได้ตรวจสอบจระเข้ว่าหายไปหรือเปล่า
ตอนนี้เจ้าของฟาร์มเท่าที่ผมตรวจสอบเบื้องต้นที่ไปที่ฟาร์มมาเนี่ยเขาปิดกิจการแล้วยังหาคนดูแลไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวได้ พอดีฟาร์มเนี่ยมันอยู่ในเขตเทศบาลตำบลห้วยใหญ่ผมก็นี่ท่านรองนายกเทศบาลห้วยใหญ่มาด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ประสานกับเจ้าของฟาร์มนะครับเพื่อตรวจสอบว่ามันยังมีจระเข้ หลงเหลืออยู่ในฟาร์มอีกหรือไม่นะครับ
ตรงนี้ครับหากว่าจระเข้เนี่ยหลุดมาจากฟาร์มของเขาจริงครับ ตัวเจ้าของฟาร์มเนี่ยครับมีความผิดยังไงบ้างครับ
ก็ต้องตรวจสอบว่าใบอนุญาตเขามีไหมหรือ ใบอนุญาตขาดหรือยังตอนนี้ก็คือประสานรองนายกแล้ว
ครับ
นะครับ ว่าจะตรวจสอบเบื้องต้นว่าใบอนุญาต หรือหยุดกิจการไปแล้วเนี่ย มีการดูแลยังไงมั่ง
ครับ
อยากให้นายฝากถึงประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับเพราะว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ถ้าพบเห็นจระเข้ควรทำยังไงครับ
ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วกันถ้าประชาชนนะครับในพื้นที่พบเห็นเนี่ยให้รีบแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เทศบาลตำบลห้วยใหญ่หรือพื้นที่เทศบาลตำบลเขาชีจันทร์นะครับ เราก็พร้อมที่จะลงมา ดูแลอยู่แล้วครับนะครับตรงนี้หรือแจ้งเจ้าหน้าที่สภ.นาจอมเทียนก็ได้นะครับ หรือสภ.ห้วยใหญ่ได้ทุกที่นะครับแม้กระทั่งอำเภอบางละมุงและอำเภอสัตหีบครับ ไปแล้วเนี่ยมันยังมีการเลี้ยงอยู่หรือใบอนุญาตเนี่ย มันยังอยู่ครบอะไรไหมเพราะ แล้วกัน นะ
ติดต่อก็ได้ครับผมไปอะไรเร็วหน่อยมาพบ
เพราะเนี่ยดูแล้วตัวแรกมัน การเทศบาลเชิญ มาพบแล้วก็ดูว่าขอตรวจสอบแล้วมันยังมีจระเข้อยู่ในพื้นที่ไหมนะ
แล้วมี